อยู่กับผมฟุกเองครับ ล่าสุด The Sims ก็ได้มีการนำเอาระบบขโมยขึ้นบ้านกลับมานะครับ แถมยังอัปเดตให้ฟรีกับทุกๆท่านที่เล่น The Sims ของแท้กันอีกด้วย มีสัญญาณการขโมยมีรูปแบบการตกใจที่แตกต่างกันแถมวิธีการงัดกับโจรก็มีหลายแบบอีกต่างหาก ในวันนี้เราอยู่กันกับครอบครัวหนึ่งครับสามพี่น้องนี้เขาบอกว่าซิมเนี่ยก็จะมี reaction ต่อการเจอโจรได้มากถึง ห้าสิบ แบบเลยนะ และตั้งแต่ช่วงวัยนะครับก็จะมีการตกใจที่แตกต่างกันไปด้วย ในวันนี้ผมก็เลยมี challenge อยากจะให้โจรมาบ้านของเราบ่อยๆนะครับ โดยการนี่เลยฮะเข้าไปที่โหมดสร้างฮะแล้วก็ไปที่ประเภทพื้นดินนะครับการท้าทายในที่ดินนะครับในหัวข้อ High Havoc นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะเขาบอกว่าถ้าเราเลือกหัวข้อนี้นะครับจะทำให้โจรเนี่ยมาบ้านของเราบ่อยมากขึ้นนั่นเองครับในการอัปเดตนะครับก็มีสัญญาณการขโมยโจรเข้ามาด้วยนะก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมราคา แปดสิบห้า บาทนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่ใช้แล้วกันนะคนดูนะลองดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราไม่ใช้สัญญาณการขโมยแล้วก็มีการท้าทายในพื้นที่ดินบ้านเราแบบนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นยังไงอะนะจัดไปฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอทำการเพิ่มเตียงหน่อยละกันนะนะ แปดพันห้าร้อย โอ้โหซื้อทีจุกเลย <laughs> ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอยู่ครับตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมบ้านเราบ้างฮะด้วยความที่ว่าบ้านของเราเนี่ยมันก็ยังเงินไม่เยอะนะคนดูผมหางานทำแล้วกันนะครับหางานทำเป็นอ่าอันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วกันสำหรับไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นนะแต่ยังไม่ต้องทำงานก็ได้นะครับแต่ว่านายต้องทำการบ้านดูไว้เป็นตัวอย่างนะเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยก็ถ้าคุณทำการบ้านเสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณจะไปทำอะไรก็ทำได้แล้วนะกลับบ้านไปก็รีบทำการบ้านให้เสร็จนะเด็กๆเนี่ยไอ้เจ้าน้องหนูนี่เหมือนกันน้องหนูก็ทำการบ้านไปด้วยแล้วก็ให้เจ๊เป็นเสาหลักอยู่คนเดียวฮะเจ๊เป็นคนทำงานแล้วกันในค่ำคืนนี้ความฝันของเราก็ยังไม่เป็นจริงฮะก็ยังเงียบเชียบอยู่เวลาเรา up skill ขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะมีหลอดไฟขึ้นมาแบบนี้นะโอ้เพิ่งเห็นเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำการย้ายนี้หน่อยแล้วกันนะอ่ะลิ้นชักไว้นี่แล้วกันซื้อเตียงให้อีกหนึ่งอันนะครับโอเคจะได้นอนได้สามคนนะครับอยากให้นอนกันจะได้สุขภาพแข็งแรงอะนะ เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วโอ้ยอุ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 ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูดิว่าการเจอ reaction ของแต่ละคนนะครับผมเวลาเจอโจรจะเป็นยังไงอะนะไอ้เจ้าน้องไอ้เจ้าน้องเฮ้ยพอเรียกตำรวจไอ้อือหือนั่นนั่นไงโจรให้ตายเถอะเดี๋ยวจะเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจไปเฮ้ยทุกคนทุกคนตื่นก่อนโจรเข้าบ้านเดี๋ยวนั่นมันคืออะไรอะ confront เอ้าโอ้โหมันทำการดูดสมบัติเราไปแล้วฮะนี่ไงนี่ไงอ๋อถ้าเป็นผู้ใหญ่สามารถสู้ได้นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปไหนอะกลัวกลัวเด็กกลัวสู้กับเขาสู้กับเขาพวกเอามายืนปวดสมองอยู่เฮ้ยเอาเอาเอาแล้ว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 อืม อืม โอ้โห เอ้าเดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่มายืนถ่ายเซลฟี่ <laughs> ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวทำการเรียกตำรวจได้ไหม เรียกตำรวจ เรียกตำรวจ อืม ตอนนี้กำลังดูหมิ่นกันและกัน โอเค ไปนะฮะ ไอ้เจ้าโรบิน เรียบร้อย Object stolen นะครับ เอ้า โอ้โห ตำรวจเพิ่งมา คุณตำรวจก็รู้สึกเสียดายนะครับผมที่ไม่สามารถจับโจรได้นะครับ แย่เลย <laughs> ลิ้นชักบ้านเราไปแล้วฮะ โจรขโมยของไปได้นะครับผม อ๋อ เป็นความรู้สึกเศร้านะครับ แล้วก็ทุกคนจะติดเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีความรู้สึกถูกต่อยเข้ามาทำให้มึนงง ต่อสู้ที่พ่ายแพ้นะครับผมทำให้รู้สึกอับอายนะครับ โอ้โห ต้องไปฟิตร่างกายมาเพิ่มแล้วเฮะ หลังจากที่เจ๊ต่อสู้พ่ายแพ้ไป เอาอันนี้ไปเลยนะ เอากระสอบทรายไปซ้อมนะครับ แล้วก็เจ้าหนูน้อยนี่เลย <laughs> Barbell for kids โอเค จัดไปเผื่อไอ้เจ้าน้องจะทำอะไรได้บ้างนะ ลองให้น้องออกกำลังกายหน่อย <laughs> นี่เลยรับมือกับสถานการณ์ภัยร้ายครับ อืม <laughs> โอ้ยน้อง อื้อหือ สุดยอดนะ จะได้เป็นเด็กที่แข็งแรง ทุกคนก็ยังเศร้ากับสถานการณ์การโดนโจรขึ้นบ้านไม่หายนะครับ ในวันนี้เด็กๆก็ไปเรียนนะครับ เจ๊ก็ต่อยมวยฮะ ฝึกมวยอยู่บ้าน และแม่โจรสาวคนนั้นน่ะก็คือเจ๊คนนี้เลยครับ ชื่อว่าร็อบบี้แบงค์อะนะ เรามารอดูกันว่าในคืนถัดไปเนี่ยจะเป็นเจ๊คนนี้หรือเปล่านะครับผมที่เขามาปล้นบ้านเราอะนะ อยากจะให้มาทุกวันเลยนะ ไม่มาสักที โอ้ย ก็แสดงว่าวันแรกเราแจ็คพอตเลยนะ ที่เจอ รอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม เด็กตื่นกันไวมาก
Hello.
เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห ตีสี่ตีห้า เด็กๆก็ยังไม่ได้นอนกันเลยนะ ก็เท่ากับว่า คือมันจะขึ้นตอนไหนก็ได้เว้ยคนดู อืม เดี๋ยวผมจะลองไม่เรียกตำรวจดูแล้วกันนะรอบนี้นะครับ เป็นคนเดิมหรือเปล่า อีเจโรบิน นี่ไงโรบินแบงค์นะครับ เนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดีนะรู้ไหม ผมไม่ชอบโจรจริงๆเลย อืม <laughs> ถ่ายเซลฟี่ซะหน่อย เฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว หนีไปเส้นทางปลอดภัย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจร โจร โจร เอาละฮะ นี่ไงเรียบร้อย ตีหน่อย รอบนี้มาแก้มือหน่อยฮะ อืม รอบนี้ เจ๊เป็นคนชนะครับ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อ ถ้าเราต่อสู้ชนะนะครับ มันก็จะหนีเลยนะ ไอ้เจ้าโจร ก็เท่าที่ผมทดลองมานะครับผม ผมใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ในการที่โจรจะขึ้นหนึ่งครั้งอะนะ แต่ว่าวันแรกก็คือแจ็คพอตเลยนะครับผม ก็คือขึ้นเลยเนาะ สเต็ปเดิมนะครับ เราทำการตีซีกับเจ๊โรบินนะครับ อะไร ฉันอยากจะนอน โทรหาฉันตอนตื่นแล้วเถอะ เขาว่า อืม เจ็ดโมงเช้า เจ๊โรบินน่าจะตื่นแล้วนะ ตอนนี้เราก็น่าจะโทรหาเจ๊โรบินได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ค่าความสัมพันธ์เราก็ดีขึ้นนะครับ เวลาเราโทรไปคุยหนึ่งครั้งอะนะ ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับ นางมาปล้นบ้านเรา แต่ว่าเราต้องโทรไปง้อนาง งงๆเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร โทรไปง้อแป๊บเดียว เพื่อผลประโยชน์นะ โรบินได้รับสิทธิ์มากกว่าใคร อ้าว โอ้โห ไอ้หนุ่มนี่มันไม่ได้ทะเลาะกับไอ้เจโรบินนี่นะ มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ แม่สาวพราวเสน่ห์ของเราครับ โอ้โห เป็น ทำไมโจรมันกล้ามใหญ่อย่างวะ โอ้โห และเจ๊คนนี้ครับก็จะเป็น เอ็น พี ซี โจรนั่นเองครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะแบบคนอื่นก็สามารถเป็นโจรได้เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ดูมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ๊คนนี้เนาะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับเจ๊ดีนะครับผมก็จะทำการนี่ไงล้อมกรอบให้เจ๊เหมือนเดิมครับอืม นี่อืมแล้วก็นี่เลยครับ <laughs> คราวนี้เราจะไปเข้าออกหลังบ้านแทนนะครับ แล้วเราก็ลองดูครับว่าเราจะสามารถทำยังไงเอ้า <laughs> มันทะลุมาได้อย่างนี้เลยเหรอหามุมให้เจ๊ใหม่ก่อนโอเคเอาไอเด็กออกมา มานี่ไอเด็กไปนั่งกินรวมอะไรเขาโอเคมีให้เจ๊แค่นี้แล้วกันเราก็ทำการขังซิมแบบนี้ใน The Sims สองมารอบหนึ่งแล้วนะขังโจรไปนะครับรอบนี้นะครับเราก็มาขังโจรอีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นใน The Sims สี่นะครับลองดูนะครับว่าในรอบนี้นะครับผมจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะตอนนี้ฉันคิดว่าฉันควรจะไปได้แล้วล่ะขอบคุณมากนะที่มาพูดคุยกับฉันน่ะโอเคครับขอบคุณครับเจ๊ เนี่ยตอนนี้เจ๊ก็ยังชิลๆครับเล่นโทรศัพท์อะไรไปเจ๊ก็ยังเล่นโทรศัพท์ต่อไปครับก็ยังชิลอยู่ครับเจ๊โรบินแบงค์ครับในค่ำคืนนี้ฮะในระหว่างนี้ผมก็จะดูด้วยนะครับผมว่าจะมีโจรอื่นๆเข้ามาปล้นบ้านเราอีกไหมนะฮะถ้าสมมุติว่าเจ๊โรบินแบงค์เนี่ยเขาอยู่นี่นะตอนนี้ผมก็ได้ทำห้องกระจกให้เลยฮะเนี่ยจะได้สังเกตเจ๊ง่ายๆนะลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งวันเด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วครับรู้สึกว่าเจ๊โรบินนะครับเริ่มที่จะ request ความต้องการมากขึ้นนะครับเนี่ยเริ่มหิวแล้วเริ่มอยากเข้าห้องน้ำแล้ว ตัวเริ่มเหม็นก็ยังมีโทรศัพท์คู่ใจของเขาครับให้ได้เล่นต่อไปตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่วันที่สองแล้วครับยังไม่เป็นไรเว้ยทุกคนก็ไปทำงานกันหมดบ้านเลยครับปล่อยให้เจ๊โรบินอยู่คนเดียวผมก็ไม่รู้ว่าใน The Sims สี่นะครับผมจะต้องใช้ประมาณกี่วันนะอยู่ในห้องปิดครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากเล่นโทรศัพท์ครับ อืมผู้คนด้านนอกก็ใช้ชีวิตก็อย่างปกติสุขโอ้แต่ว่า ไม่เล่นโทรศัพท์กันหมดเลยเหรอวะนะคืนที่สองครับสำหรับการอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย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 เจ๊เจ๊เรียบร้อยเรียบร้อยครับอือหืออือหือ หิวตายครับเจ๊โรบินแบงค์ครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ๊โรบินแบงค์ฮะ เฮ้ยโอ้โหอื้อหือ ฟันวิญญาณทิ้งเลยโอ้โห โหดร้ายสุดๆเจ๊กลายเป็นกล่องไปแล้วครับโอ้เราสามารถเปลี่ยนป้ายหลุมศพได้เลยครับนี่เป็นอันนี้แล้วกันเท่ดี เฮ้ยโอ้นี่ไงเอาเลยครับ คราวนี้เราก็ได้รู้ว่า มีโจรคนใหม่นะครับผมถือกำเนิดขึ้นแล้วครับตีกันน้ำบานอีกแล้วฮะจะได้รู้นะครับมันมีการเปลี่ยนซิมที่เป็นโจรคนใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยครับตำรวจก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เสียใจอ่ะฉันจับโจรไม่ได้อีกแล้วอ่ะแล้วก็กลับบ้าน <laughs> แค่นี้เลยโอเคครับคนดูสำหรับการอัปเดต The Sims สี่ ล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีอะไรที่ผมและคนดูอีกหลายท่านยังไม่ทราบเกี่ยวกับอัปเดตนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีทริคในการเล่นเกมเฟี้ยวๆก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะกดไลค์กดติดตามหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม